เอาปลามาเอาเราออก
อันยองฮาเซโย
หมกโม่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
หมกโม่หน่วยสองหมื่นห้า หัวพ่อ
ไปเฮ็ดหยังยายบอย
อยากกันยัง
เสียงดังกว่านี้มันบ่ได้ยิน
อยู่ไสบักโม่หน่วยสองหมื่นห้า
โอ้ย หน่วยซ้ำทางอันยาพุ่นน่ะ
อยู่ในอันดงยอหัน
เออ
เออ เหลือสามหน่วย หน่วยละสิบโล
ชิบโล
เออ มันเขียนบอกอยู่สิบโล
เฮ้ย เฮ้ย
ซ้ำกระเป๋าพุ่น
โอ้ยพอกินเนอะสองหมื่นห้าพอซื้อบ่ได้แพง
มันหน่วยใหญ่เนาะ
อืม
พู้นน่ะเบิ่งเสบียง น้ำโค้กน้ำซื้อกินเอง
เบาเบา เขาเพื่อนเขาเลิกกาแฟนะ
รถก็ อั่น ขับมาเอง <laughs> อุปกรณ์เต็มรถกระเป๋า ยายบอย นั่งจิบกาแฟปานเฮ็ดงานออฟฟิศ เทิงแบกถังยาถ้วนถ้วน
ดูดีแต่ตอนนั่งรถ
อือ
ว่าเนี่ยริวเห็นสุดค่อยแล้วริวว่าบ่ต้องซักแล้วนะว่า
พู้นน่ะวิวบรรยากาศ
ว่าเลย
ปานไปเล่น อั่น บั้งไฟมาหยังก็ยังว่าอยู่ ข้อย อั่น เว้ากับเจ้า ป๊าดบรรยากาศตรงนี้งามงามยายบอย โอ้ บรรยากาศงามอีหลีว่ะ
ผ่านไปเตรียมกันเสื้อผ้าที่ช่างเพิ่มอันที่สถานที่นะที่บอกว่า
สุดเฮ็ดงานแต่ละมื้อปานเล่นบุญบั้งไฟมา
นี่แหละสิใครนี่ บ้านคนมันเขาเลย
ยาฆ่าหญ้า อั่น เหี่ยใส่ อั่น
ไม่ร้องมันเปียกเลย
ปานนาข้าว พู้น บรรยากาศข้างทางน่ะ รีสอร์ทร้าง ข้างนี้ก็เป็นบึงนะยายบอยเนาะ บึงน้ำ มาสี่คน
วานนี่บำรุงมันนี่มาขาด
มาเหมา อั่น พ่นยาฆ่าหญ้า สองพันลิตร พ่นแล้วแล้วก็เมีย <laughs> พู้นวิวบรรยากาศสวยคัก มีแต่ภูเขา พู้นทาง มันย้อนแสงมันบ่เห็นเนาะทางนี้เนาะ นั่งรถไปนี่แหล้วต่างพักในตัว
เออโดนเล่นเพื่อนตะดับ
ฮะ บ่จักเลาไปไสบุ
เอาเนี่ยไปเทศพูดมันไวกว่ากันเนี่ย
เธอฝากยุ่มนะ <laughs> พู้น นั่งสะเวิม ฝั่งเจ้ามันงามแต่อย่าบอกมันเป็นเขา บรรยากาศสองฝั่งทางก็เป็นจั่งซี้ล่ะ วิวสวยเด้อ พู้น ใช้โทรศัพท์รุ่นใดยายพ้อ
เก้าโมงเก้านาทีแล้ว
ฮะ
เก้าโมงเก้านาทีแล้ว
พู้นน่ะสิให้เบิ่งหุบเขาฝั่งนี้ ยายบอยอย่าเบิ่งเด้อ ฉันขอ โอ้ย งามขนาด บึงตรงนี้เป็นตาโดดลงไปเนาะ ตาย้าน สิฮอดสวนแล้ว สวนของเราก็อยู่ฝั่งนี้แหละ มีแต่เขาเด้อพู้นเห็นบ่ ลม ช่วงนี้งานนั้นน้อย ขาดแรงงาน เขาล้าแรงงานช่วงนี้ กำลังจะลงภูเขา ปีนี้คือบ่มีเสียงจักจั่น
โอ้โหยามใกล้ประกาศข่าวครับ ประกาศข่าวจักจั่น มันแบบเนี้ย
บรรยากาศสองข้างทางนี่ล่ะ แม่หญิงบ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้แม่หญิงหยุด ป๊าดเขาเทปูนอิหยังยายบอย โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดนะฮะ เขาเจ้าเฮ็ดทาง ภูเขาถล่มพี่น้องข้างหน้า
ยังไงแต่ โลกไป
ภูเขาถล่ม สิเอาให้เบิ่งพู้น โอ้ เฮ็ดดีขนาดเนาะ พู้น เขาเอาเครนมาเทปุ๋ยเดะ โบกปูน โบกปูนใส่ภูเขาพู้นนะ เฮ็ดดีหลายเนาะ <laughs> ฮอดสวนแล้วเห็นบ่
อ๋อเขาไปตามทางเขา
สวนของเรา
นะ อย่างเงี้ย ฟังสู้เปอร์เซ็นต์รถพวกก่อสร้าง
เออ คือจอดอัปปี้แท้
ช่วงจอดที่มี
ฮอดสวนแล้วเด้อ
ฟ้าเนี่ย
จะลงทำงานแล้วเด้อพี่น้อง พู้นเบิ่งสวน อันนี้ต้นบักเกาลัดเดะนี่พู
บ่แม่นสองเก้า
โอ้ยสีกับคนละสีเลย
คนละสีเด้
<laughs> บ่แม่น ผู้ใดบ่เคยเห็นต้นบักเกาลัดนี่ต้นบักเกาลัดเดะนี่
มันคือมันสอง
ผู้ผู้จอดนี่ก่อน
ถ้าเขาขึ้นไปเอาเทิงก่อน
เลาบอกให้เอาลุ่ม เออ เลาบอกว่า
มาคือหนาวครับ
น้ำลม ตาฮากนี่
เอาเอาเทิงมันเป็นหยัง
หันหน้าใส่นี่ หันหน้าเข้าไปนั่นเอาถอยหลัง
เขา ย่างไก่เขาต้องจอดอยู่ใน
เอาพี่น้องส่ำนี้ล่ะจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อสิลงสวนเฮ็ดงานก่อน
ตัวยังเงี่ยงมาก่อนยังให้เขานะ เอาเอาส่วนใหญ่ก่อนก็ได้ปะส่วนนี้
ไปขึ้นไปเอาเทิง
เอาส่วนเทิงส่วนใหญ่นี่ก่อน
ไป สวนมีห้าหกสวนนี่แหละอยู่พู้นเห็นบ่
กลัวเขาสิมาใหญ่กับเที่ยงแล้ว
เทิงเทิงพู้นก็มี
เอาไปก่อนเลย
เอาเอาจะไป
บอก รถยังเงี่ยงมาจึงบอกว่ารถมันตันทาง
เขามาตันทางสวนจน พู้นน่ะขึ้นมาเห็นบ่ พู้นน่ะมี
เอาส่วนใหญ่ก่อน
อ้าวจะสลับไปแล้วยายบอย บ๊ายบายนะ ฝากช่องให้แหน่
อย่าฟังปากแม่เธอกับสิพาไปได้เลย
ข้างในมีน้ำตายเนี่ยครับ
อันนี้ช่อง อันนี้อีกคลิปหนึ่งเนาะ
อ๋อ
บ๊ายบายไปแล้ว